สวัสดีครับ อี พี นี้เราอยู่กันที่ หนองหานครับ ตำนานผาแดงนางไอ่นี่แหละครับพี่น้อง นี่ก็นี่ก็เป็นที่พี่น้องเห็นนี่ก็เป็นสะพานธรรมชาติดอนโพนะครับ สะพานดอนโพนะนี่ มันที่ทะลุไปฮอดพู้นนะครับ เกาะหนองหานพู้นนะครับ นี่บรรยากาศวิวก็ เป็นจั่งซี้แหละครับพี่น้องธรรมชาติ หนองหาน เป็นแหล่งรวมธรรมชาติ สัตว์น้ำ ของ ชาวหนองหานชาวสกลนครนี่ครับพี่น้อง <coughs> โอ้ไอไอขนาด ตำนานผาแดงนางไอ่ที่พี่น้อง กะสิได้ฮู้พอคร่าวๆเนี่ยแหละครับ ในเพลงของอ้ายมนต์แคน ที่โด่งดังไป ในจุดนั้นนะครับเนาะ แล้วก็ มีโอกาสมาสกลนครครับได้พาพี่น้องมา เบิ่งธรรมชาติ มาเบิ่งที่ นี่จุดตำนานผาแดงนางไอ่ เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งไปเรื่อยๆครับ ก็สิมีชาวบ้าน มา อ่าท่องเที่ยวก็มีมาเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจ มา หาปลาก็มี <laughs> มาหากิน หาอยู่หากินเนาะพี่น้อง อู้ที่พี่น้องเห็นเลย ทางพุ่น ซูมเข้าไป ซูมได้เท่านี้นะครับพี่น้อง นี่ นั่นก็เป็นหนองหานครับเอ้ยนั่นก็เป็นภูพานครับ อำเภอภูพาน แล้วก็เทือกเขาภูพาน ครับ ทอดยาวไปจากกาฬสินธุ์ไป พู้นที่ สกลนครมุกดาหารไปพู้น เทือกเขาภูพานเนาะพี่น้อง แนมไปก็เห็น พี่น้อง บรรยากาศก็ ดีอยู่พี่น้อง ช่วงนี้ฝนก็ตก นี่ ช่วงนี้ ครีเอเตอร์กำลังมาแรงครับพี่น้อง มาถ่ายคลิปถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็ได้เห็นหลากหลายที่ครับหม้องบ่เคยไปก็ได้เห็นหม้องบ่เคย เห็นก็เคยเห็น นั่นเฮ็ดให้แบบว่าอยากไปสัมผัสด้วยตัวเองนะครับพี่น้อง มีโอกาสก็มาครับ มีโอกาสก็มาได้ มีโอกาสก็มาสกลนคร นครพนม แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ หลากหลายครับ ที่พี่น้องเห็นพูนครับ แดงๆไปหาเกาะเกาะพุ่นเกาะพุ่น เกาะพุ่นครับ นี่ ซูมไปซูมไป ที่พี่น้องเห็นอยู่หั่นก็เป็น <coughs> เป็นหนองไอ้เกาะหนองหานครับเกาะหนองหานตำนานผาแดงนางไอ่นี่นะครับพี่น้อง อ่าผู้ใดอยากรู้ประวัติคร่าวๆก็เข้าไป search เบิ่งใน Google ก็ได้เลยครับเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว มื้อหน้า อี พี ต่อไปบ่หรือ อี พี ต่อไปนะครับมื้อหน้า ผมสิหาข้อมูลมา ฝากตอนพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศธรรมชาติครับพี่น้อง นี่ นี่ อุ้ยสุดลูกหูลูกตาพี่น้องเอ้ยย่างบ่ทั่วดอกมื้อนี้อาจสิย่างไปบ่ถึงเด้อ เพราะว่า <laughs> ไกลซะเหลือเกิน ต้องมาช่วงแลงๆเนาะพี่น้องตะวันกำลังสิตกดิน บรรยากาศทิวเขา เทือกเขาภูพานครับกับธรรมชาติหนองหานที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วย สัตว์น้ำนะครับเป็นที่หาอยู่หากินของพ่อแม่พี่น้องในละแวกนี้ครับของชาวสกลนครก็เลยก็ว่าได้ นะครับเนาะ ก็สิมีส่วนมากก็สิเป็น บัวครับ เป็นบัวบัวหลวง ต้นบัวหลวงบัว หลายสายพันธุ์ครับ ตรงข้ามนั่นก็สิเป็นอุทยานบัวอุทยานหนองหานน้อยนะครับอุทยานหนองหาน เฉลิมพระเกียรติครับเป็นอุทยานบัวของ อ่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับที่มา อ่ากำกับดูแลในจุดนั้นนะครับพี่น้องเนาะแต่สำหรับ อ่า จุดนี้เป็น จุดหนองหานจุดชมวิวหนองหานเนาะ ย่างมาเรื่อยๆเรื่อยๆย่างมาเรื่อยๆพี่น้องเอาจนแบตเบิดเลยได้เลยครับ <laughs> สุดยอดนี่ก็เป็นเกาะหนองหาน เกาะหนองหานผาแดงนางไอ่ ครับพี่น้อง สุดยอด นี่ก็เพิ่งครั้งแรกคือกันครับที่ผมสิได้มานี่ <laughs> นี่ สุดยอดเลยพี่น้อง มาถ่ายทอด ให้พี่น้องได้เบิ่ง เนาะ พี่ผมสิแพนกล้องให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ เรื่อยๆเรื่อยๆ ไป ปึ๊บโอ้ไปไวแฮะ นี่พี่น้อง ทางพุ่นก็สิเป็นทางนครพนมนะครับพี่น้อง ฝั่งลาวพุ่นละไปทางพุ่นละไกลเติบอยู่ แล้วก็หันมาเรื่อยๆ ธรรมชาติ นี่พูนไปทางพี่น้องเห็นนะพูนไปสกลนครครับ อืม บรรยากาศธรรมชาติครับพี่น้อง เอ้าสำหรับคลิปนี้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวผมสิไปขึ้นไลฟ์สดใน YouTube ของช่องเจ้รุณพารวยนะครับเนาะ ฝากพี่น้องกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานในทำคลิปต่อไปครับเพราะว่าส่วนมากก็สิเป็นทำคลิปเกี่ยวกับหวยนะครับเนาะแต่ว่ามื้อนี้มีโอกาสมาเที่ยวก็สิเป็น อี พี ท่องเที่ยวเฮ็ดอาหารแน่ นะครับ ก็ฝากพี่น้องให้กำลังใจด้วยครับช่องน้อยๆของเฮาครับให้ไปได้ เดี๋ยวนี้ก็สิเริ่มใกล้สิเข้าหมื่นซับแล้วครับพี่น้องนี่ ขอบคุณพี่น้องที่เอ็นดูนะครับ ช่องเจ้รุณพารวยนะครับเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่ คอย support ทุกคนครับอ่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยว อ่าต่อไปนี่คลิปจากหนองหานต่อไปก็สิเป็น ให้เขาไปในเมืองครับเป็นพระธาตุเชิงชุมนะพระธาตุเชิงชุมสกลนครนะครับ ก็สิไปประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวอ่า สิ ถ่าย ให้พี่น้องได้เบิ่ง เรื่อยๆแหละครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ